เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับ
นี่นะครับ
นะครับพามาหาอยู่หากินเราครับ
ปลาที่เขาไปใส่มองมานะครับ ปลาซิวนั่นนะครับ
มา พามาเล่นน้ำครับ
ปลาซิวเป็นๆเลยครับเต้นเต้นดงๆเลยครับโอ้โห
สวัสดีครับวันนี้หนุ่มอิสานพลัดถิ่นนะครับกับพามาหาอยู่หากินคือเราครับวันนี้มาพามาเล่นน้ำครับ วันนี้กับมี สมาชิกใหม่ครับ เป็นดาราให้มื้อนี้ พันหมอกครับมากับพันหมอก เดี๋ยวติดตามเลยครับว่า เฮ็ดหยังกินวันนี้ นี่ นะครับ เดี๋ยว สิใส่มองนะครับ ลงมองนะครับมองปลาซิวนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า สิได้หน่อยได้หลายนะครับ ว่าพันหมอกกำลังลง มองอยู่ครับ น้ำก็ค่อนข้างลึกนะครับ ปลาก็เริ่มติดแล้วครับ ปลาซิวน้อยก็เริ่มติดแล้วครับ ปลาซิวนะครับปลาซิวน้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปซ่านะครับ ซ่าปลาซิวนะครับ โอ้ เริ่มแล้วครับ ตอนนี้พันหมอกกำลังไล่ปลายนะครับไล่ปลายมันติดมองนะครับ วันนี้เขาจะกินแต่ปลาน้อยนะครับปลาซิวนะครับ กินแต่ปลาซิวนะฮะ เอาไปก้อยนะครับ ทางอีสานเป็นว่าก้อยว่าซั่น ทางเหนือเป็นว่าซ่า ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ จังหวัด พะเยานะครับ จังหวัดพะเยา มาเล่นทงเล่นทาคือเก่าแล้วครับตามภาษาวันหยุดครับ ทำมาหากินครับ อยู่ในเมืองมันโควิดหลายมาอยู่น้ำปลาน้ำดอยเอานะครับ บรรยากาศดีดีครับตามป่าตามดอยนะครับ บรรยากาศสวนข้าวโพดนะครับ มาสูดอากาศนะครับ สูดอากาศ สดใสนะครับสดชื่น นี่ตามป่าตามดอยนะครับมีของกินเยอะแยะนะครับ เก็บแล้วครับ มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ครับ นะ ปลา มาแล้วครับเริ่มติดแล้วครับ
นี่นะครับ ฝีมือพรานหมอกครับพรานหมอก เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังกินนะครับ อ้าว ปลาซิวมีแต่ตัว พอดีพอดีเลยครับ ก้อย นี่นะครับ ปลาที่เขาไปใส่มองมานะครับปลาซิวทั้งนั้นนะครับ ปลาซิวเป็นๆเลยครับเต้นเต้นดงๆเลยครับโอ้โห นี่พรานหมอกกำลังจัดการนะครับทำเมนู อย่างครับพรานหมอก
ซาครับซาป่า
ซาป่าซาป่าน้อย
ซาป่าน้อยซาปลาซิว
นะ ซาปลาซิวอีกอะ
ครับ
นี่ภาษาเหนือนะครับเป็นภาษาเหนือเมืองคำเมือง คำลือเป็นว่าจะได้คำลือ
สาปลา
ซาป่า
ครับ
คันภาษาอีสานเพิ่นว่าก้อยว่าซั่น ตอนนี้พันหมอกำลัง สาปลานะครับ ก้อยปลาครับ พรานหมอกกำลังเฮ็ดหยังครับนี่ ซอยหยังนี่
ซอยพริกครับ
ซอยพริก
ครับ
ใส่ลูกโดดดิ
ลูกโดด
อ๋อใส่ลูกโดดพร้อม พูดล่ะปลาเว้ย ปรุงรสเลยครับ ใส่มะนาวลงไป มักสมก็ใส่หลายบ่มักสมก็ใส่หน่อยๆ ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ควร
มันหงมาใส่กับมาเข้าน่ะ
บ่ใส่แต่มาเข้าว่าซั่นท่านบอกว่า ชิมเลยครับ
หลายแล้ว
ชิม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  ชิม โอ้น้ำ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 เผ็ดบ่เผ็ดน้ำแก้วข้าวแก้ข้าวแก้ข้าวเนี่ย โอ้ ลองคอดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ